อ๋อใช่ไหมอะค่ะ
มา
ไม่รู้ไปหลับกลางทางหรือเปล่า
เข็มขัดนะเขาคาดเอวนะเขาไม่ได้คาดอกนะ ชอบ
นี่ แล้วนี่ ไอ้
เดี๋ยว
นายศรราม
ครับ
นายสามารถรักษาได้ไหมเนี่ย
รักษา
ไม่ต้องรอแล้วมันหลายวันแล้ว
รักษาได้พี่ค่ะเสด็จพี่แต่ว่ามีอยู่ทางเดียวกระหม่อมฉันรู้มาแล้วพระพี่นางรัญญาน่ะได้บอกกระหม่อมฉันไว้แล้วพี่ค่ะว่าต้องใช้พานทองจากเขา300ยอด
รอต้องรอ
แล้ว
แต่กระหม่อมฉันน่ะเกิดแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินชื่อเขา300ยอดและก็ไม่รู้จริงๆว่า
หน้ามัน
พานทองนั้นอยู่ที่ไหนพยายามตามหากันแล้วก็ไม่เจอ
มันจะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ คนที่ไปหาแล้วจะมาตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ปัญหาที่มีฉันทนมา
เอาแล้ว
จนตามมาฉันเดินไม่ได้
นี่
I am a ตุกเห็นเด่น
ว้า
สมลังดังไฟเลยที่ไม่ค่อยคิดไป โอ้ยที่ยานมุงมุนพาดผ้า โอ้อันนี้ไม่ใช่ที่จ้าอันนี้พาน
อ๋อ
เฮ้ย
ภาษาม้า
เออ
หมามาร้องงี้อีดง
มาลองฮี
โอ้ย ทำไมที่เบาจังเราเรี่ยวแรงไม่มีแล้ว ที่เบาเกินที่เด็กปะเนี่ย
เฮ้ยอะไรของมึงฮีเด็ก หมาเด็ก
อ๋อไม่เด็กแล้วมาเอามาส่งสัญญาณนี่เด็กเหรออย่างเงี้ย
มาผู้ใหญ่
อันนี้
รู้แล้ว
ถ้ามาผู้ใหญ่ร้องไง
ถ้าม้าผู้ใหญ่ก็จะ ท้องแบบนี้มั่งอะ
อ่า
โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อ่า
กระทืบไม่ได้นะ
อ่ะ
อ๋อ
แบบนี้มาแบบอันนี้ที่ผู้ใหญ่
อันนี้ฮีผู้ใหญ่
ที่ผู้ใหญ่
และฮีคนแก่
โอ้มึงขี้สงสัยมากเลยนะ
กูอยากรู้ม้าแก่
เอ้ย
ตาย
ดูก้านชีวิตเนาะ
เนี่ยม้าเก่
กว่าจะได้แต่ละฮีเนี่ยกูวางยาตายไปแน่เลย
ฮีวันโลก
แต่ถ้าม้าไม่ได้อาบน้ำอ่ะ ม้าไม่ได้อาบน้ำ
นี่อะไร
เหม็น เหม็นเหม็น
อะไรเม
อะไรอะ อะไร
เหม็น
อะไร
เหม็น
มันง่วงมันง่วงมันกินกาแฟแล้วมันง่วง
อ๋อ แสดงว่าไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
<laughs> หูไม่ดี
หูไม่ได้ยินใช่ไหม
ก็ตะโกน
กูบอกแล้วมึงอะหีลังไม่เชื่อกู มึงไม่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
รักตัวเอง
กาแฟใส่เนื้อเธอไปกูกินแล้วหูดับเลย
ถ้าได้มาหรือเปล่าพานอ่ะ
ได้ หาพูดไปกาแฟเขาดี
อันนั้นอะไรอ่ะ
นี่
อะไรอ่ะ
พัน
ฮะ
พัน
พานทองจากเขาสามร้อยยอด
ไม่ใช่ ร้านทุกอย่าง20ในงานนี้เนี่ย
โอ้ยแล้วมึงจะใช้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้
และอันไหน
อันนี้
เฮ้ย เหลือน้อยนึง คืออะไรอ่ะ คืออะไรนะ และอันนู้นอ่ะ
พอน
อันนู้นอ่ะ
พอน
อันนู้นอ่ะ
พอน
อันนู้นอะไร
พอน
อะไรนะ
มาฟังตรงนี้มา
ก็มันใหญ่อ่ะ
บอกว่าเล่นอีกหลายคืนจะเอาให้คอแตกกันไปเลยไง
และใช้อันเล็กหรืออันใหญ่อะลองเลือดอ่ะ
หัวได้ อันนี้ก็พอ
จะถืออันใหญ่มาทำไม
สสีอย่าบอกนะ ว่าเนี่ย
นี่จ้าถวายบังคม
ตัวประหลาดเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ตัวประหลาดซะเพื่ออะไรนี่จ้ะ
เฮ้ย จะเป็นใครชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อว่าดำดงดงดำ
แล้วจะมาช่วยยังไงแล้วอันไหนพานอันไหน ทำไมเสียงเล็กจัง
อันนี้
นี่เหรอ
ใช่
ทำยังไง
เอาเลือดจากทรวงอกอีนางตัวดีเนี่ย
ทำไง
ไปลดล่างม้าตัวนั้น
แล้ว
เดี๋ยวเป็นคนเหมือนเดิม
จริงหรือเปล่า
จริง
ทำเลยเร็ว
อะไรเพคะเสด็จพี่จัดการให้หม่อมฉันก่อนสิ
เดี๋
ไป
เพคะ
ยวพี่ให้
ไปไปไป
อะไรกันไหม
เนี่ยเขาจะมาช่วยเจ้า
ไป
ไล่ใคร
นี่นั่งอยู่ตรงนี้
ก็คุยกับเขา
ล่ำลานะไป ไปไปไปเดี๋ยวตก
ก็ทำสิทำสิทำสิ
เป็นไงทั้งโรงอะทำกับกูได้คนเดียว
ก็เป็นใคร
ไอ้แบบเนี้ย
เอ็นดู
แต่หนูก็ชื่นใจนะ
ชื่นใจ
เพราะทั้งโรงเขาเกลียดหนูหมดเลย
เขารัก เขาไม่รักเขาไม่ทำอย่างนี้หรอก
ผวาหมดแล้วไปลงไป
เฮ้ย
นี่คนนี้แสงสมตัวปลอม
จริงเหรอ
จิกอุ้ยนี่
อะไรอย่ายุ่งกับฉัน
โอ้โหนี่ฟางมานี่ดิ
อะไร
อุ้ยนี่ว่า
อะไรอ่ะ
ดูอะไรฮะ
รูจมูกกว้างๆเลย
ทำไมอ่ะ
นี่มึงหายใจเข้า
ทำไม
สูดกูเข้าไปได้ทั้งตัวเลยนะเข้าในจมูกมึงอะ
ไอ้บ้าเขาเป็นคนรักผัวเขา
ทำไมอ่ะ
ใช่เหรอ
เขาทำใหญ่ไว้ให้ผัวเขาจอดรถ
ใครจะไปจอดรถนี่ เห็นแค่รูจมูกนะไอเห็นอีกรูนึงอะยิ่งกว่านี้อีก
อุ้ย
โอ้โหพี่เอ้ย
ตายแล้วหางกา
ฟัง เซลฟี่ให้กูดูบ้างสิ
มึงจะบ้าไงมันเซลฟี่ได้เหรอ
ไม่ ดูหู
เออรูหู
รูหูมัน
ใช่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 
นี่จ้องจะเซลฟี่อย่างเดียวเอาหน้าไปเทียบ
ทะลึ่ง
ลงไปข้างล่างไปคนนี้แสงสมตัวปลอมมั้ยเนี่ย
ตัวจริงอยู่ไหน
แถวเนี้ย
แถวนี้แถวไหน
ไป
ลงไปข้างล่างไปเดี๋ยวถีบล่วงด้วยนะ
อย่ายุ่งกับฉัน โอ้โหยเก่งค่ะเก่งจริงๆเลยตัวเท่าหมัดหมาเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยเล็กกว่าหมาอีก
แม่งว่าแต่ละอย่างแต่ละคำ
แล้วรูปร่างเหมือนด้วย
มึงเพื่อนเล่นมึงปะเนี่ย เอาไง ให้เพื่อน
พี่ เออเนี่ยท่าเนี้ยหน้าเป็นกูใช่ไหมเลย
อ้าว ทำไมล่ะ
จะแอคให้หล่อเชียว
ทำไม
ชอบ
อย่ามายุ่งกับฉัน ไป
มานี่ดิ
ทำไมทำไมเหรอ
ไงดี เอ๊ะ โอ้โห ตบหน้าเมน
นี่มึงตบหน้าเมเลยนะ
สั่งสอน
นี่ฉันเป็นนางเอกนะเนี่ย
เป็นนางเอกกูกับกล้าพูดตัวเธอนี่ตัวยังกับหมาปอม มึงเนี่ยสูงกว่าหมาหน่อยนึงนะเนี่ย
เฮ้ย อย่าไปด่ามันเลย
พูดดีกว่าเป็นนางเอกเสียคณะเขา
อย่าไปด่ามันนะกูเจ็บแทนมึง
ไม่ต้องเดี๋ยว
ทำไงเร็ว
กูเคลียร์เองทำไมอย่าลอยหน้าลอยตาไม่ชอบ
ไปเดี๋ยวนี้นะ ทำไมแล้วทำไมเหรอมาสิ
อย่าลอยอย่าลอยอย่า
เฮ้ยอุ๊ย
ทำไมคิดว่ากลัวหรือไง
มานี่มานี่มานี่ มานี่
มีอะไรให้ศรรามรับใช้
มึงเพื่อนกูกูรู้ว่ามึงต้องการอะไร
ตบปั๊บมันแอนกูสวนเลย
ส่วนแบบ
ไป
ทะยานมุ่ง มาสิ
แล้วทำอะไร
อย่า
โอ้โห
ไม่ชอบ
แรงไง
อย่าทำหน้า
โอ้ฟิต
อะไรไง
แบบนี้
อะไรไงเฮ้ย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย เฮ้ยมึงถีบทำไมอ่ะ
ไอ้พาย แล้วมึงมาแอนทำไมล่ะ นี่ถ้ากูเบรกไม่ทันพวดเข้าไปเนี่ยลูกมึงกับกูออกมาหน้าจะเป็นยังไงเนี่ย
โอ้โห
กูให้มึงข้าม
มึงก็หลบไปที่อื่นดิ เล่นเร็วๆเข้าหมากูเริ่มอยู่งี้แล้ว
ไม่
มา
ไม่ไหวไม่ไหว
พระพี่นางมองหน้าของฉันให้ดีเหมือนฉันคือใครจำได้ไหม
ฉันจะรู้ได้ยังไงฮะ
คนที่อยู่ตรงหน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้ หม่อมฉันจะบอกให้รู้ไว้ หม่อมฉันก็คือ แสงโสมไหมคะจำได้ไหม
ใคร เฮ้ย
พอแล้ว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  เนี่ยลักษณะเนี่ยนะ กาแฟเนี่ยแล้วก็คนละเม็ด
เฮ้ย อะไรของมึงคนละเม็ด
ฮอน
อ๋อฮอน
นี่แต่ซอง
แจกฮอนมือ
เธอพูดว่าอะไรนะ
แสงโสม
ฮะ
เฮ้ย
พูดว่าอะไร พอแล้วเหรอแค่ตอบฮะทำไม หันหน้ามาคุยสิ
นะ พอเขาเอาจริงมึงก็ไม่กล้า เอาที่อย่าไปหยอง เอาเลย
พูดว่าอะไรนะเธอน่ะเหรอแสงโสม เอาหูมา ฉันจะบอกอะไรให้เธอรู้นะอีแสงโสมฉันฆ่ามันตายไปตั้งนานแล้ว รู้ไว้ด้วย
ไปเอาไป
มึงก็ไปเอาดิ
เริ่มกลัวแล้ว
แต่พี่ไหมคะ
ในเมื่อวันนั้นพระพี่นางจะฆ่าหม่อมฉันหม่อม
ช่วยหม่อมฉันด้วย
เร็ว
ฉันจะฆ่าพี่นางด้วยมือของฉันเองไป
อย่าไปยุ่งกับฉัน
ดำดง
ไป ปล่อยฉัน
ตายแล้ว
แต่พี่ ช่วยหม่อมฉันด้วยสิไหมคะ
มาลุกไม่ขึ้น พยุงหน่อยเว้ย เฮ้ย แสงสม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดำดง เลือดอะไรเนี่ยฮะ
เลือดแกน้อย
ทำไมร้องแปลกๆเฮ้ย
เฮ้ย
ขยันรำเลยก็ตี 2พอดีละ อรัญญา เป็นไง หายไหมเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว โอ้โห นี่
จะใช่หรือเปล่าเนี่ย
เป็นบ้าลำที่ไหนมา
แปลงร่างไปแล้วใช่ไหม
แต่ถ้าไม่หายนะ อดอยากลำเหรอ
15 คืนแล้ว
จะหายไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่หายแล้วสอนสิง
อรัญญา อรัญญา
เป็นคนแล้วยังใส่ชุดตลกอีก
เฮ้ย ดำดง ไปทำยังไงทำไมไอ้นี่เป็นม้าไปแล้วเนี่ย
ใคร
ก็ไอ้เนี่ยคุณสอนรามเป็นม้าเนี่ย
เป็นม้า
ก็นี่ไง
เออดิมึงเป็นม้ามึงยังไม่ใหญ่ขึ้นเลยนะน่ะ
เออ เฮ้ย
อีดงอะไรใหญ่
อะไรอ่ะ
ขามัน
มันเป็นม้าแคะ
เอ้าสวัสดีลุงทอ
ถอนไหนล่ะอรัญญา
มันพูดม้าอะไรคือม้าหมายความว่าไง
ไม่รู้ตัวเหรอ
ผมไม่เข้าใจ
ก็ตอนนี้เจ้ากายร่างเป็นม้าไปแล้ว
ฮะ ม้า
เฮ้ยอะไร
แม่งไอ้รถติด
ก็มาช้า
ช้าไปถ่ายรายการ
เอาเหรอ
ท่านพี่ ถ้าอยากให้กระหม่อมฉันหาย ต้องไปนำพานทองจากซ่องเยเหลียงมาลดล่าง
อยู่ไหนวะเนี่ย
น้องอยู่ไม่ได้แล้ววันนี้คนเยอะห้องน้ำไม่ได้เข้าไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวเลย
ฮะ เอาแล้วทำไง
ไปแล้ว
ไปไหนอะ
เข้าปั๊มดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหไอ้โจรกระจอกขโมยพัด กระเป๋าตังค์ไม่เอาหยิบพัดทำไมอะ
โอ้โหใครจะไปเอาแล้วพี่
ทำไม
แม่ใส่แต่ขวดเต็มเลยอะ
<laughs> เอากินน้ำ
ขอบคุณครับแม่คืน
คืนเข้าไป
ครับ เหรอแม่สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
สัมภาษณ์ตรงเนี้ย
แม่ลิเกสอนรามดีไหมครับ
จ้า
แม่ชอบใคร
ชอบทุกคนเลย
แม่มีใครคนพิเศษไหม
เบลนี่เบล
เบลหล่อไหมแม่
อ๋อ
แม่โกหก
โกหกอะไรอ่ะ
แม่โกหก
ทำไมอ่ะ
โอ้หน้าอย่างกูเนี่ยแล้วเหรอ เมื่อกี้เดินไปเข้าห้องน้ำเนนยังวิ่งหนีเลย
จะไปกินเนนเปล่า
ไม่ใช่พระ พระวันนี้กินเนน
กินเองยังไง
จริงเหรอ
ทิ้งพระวันนี้กินเนนคนลุก
เฮ้ยน่ากลัว แล้วประวัติมีปะ
ทำไม
ก็นี่ไงเนนปอก8พระปอก9กินเนน ไว้
อรัญญา อรัญญา
ไม่ต้องมาแตะต้องตัวหม่อมฉันเลย หม่อมฉันโกรธเสด็จพี่แล้ว
โกรธที่เรื่องอะไรอ่ะ
ที่หม่อมฉันต้องกลายเป็นม้าก็เพราะว่าเจ้าพี่ผิดสัญญาบอกว่าจะรักหม่อมฉันคนเดียวจะมีเมียคนเดียวเผลอแป๊บเดียวเจ้าพี่ก็หนีมามีเมียใหม่
เหตุผลเป็นแบบนี้เสด็จพ่อให้พี่มาแต่งงาน
หม่อมฉันจะไม่เชื่ออะไรเจ้าพี่ต่อไปแล้ว
พี่ขาดไม่ได้
จำเอาไว้เลยนะตั้งแต่วันนี้ไปอีก4 เดือนอด
โอ้โห
โอ้อรัญญา
ไม่เป็นไร
ไม่ได้อรัญญา
ไม่เป็นไรเพราะว่าเข้าทางฮะเนี่ย
เข้าทางยังไงดง
เขาเคยอดมาแล้วพี่
เราก็อยู่ไงเขาหลายเดือนนะ
อย่าพูดว่าอยู่ยังไงดีกว่า
ทำไม
ทางนี้อดทางอื่นสบาย
เฮ้ย
ทางอื่นเขาไปได้ทั่วทิศทั่วแดน
เฮ้ย พูดอะไร
ทำไมพี่เป็นคน
เขาเคลียร์กันอยู่พูดถึงใครเนี่ย
เจ้าชู้ เพื่อน
เพื่อนแล้วมามองอย่างนี้ทำไมอ่ะ
หนูก็กวาดสายตาไปทั่วนั่นแหละพี่หนูไม่ได้ว่าอะไรเลยแหละ
ไปพูดฉากอื่นเขาเคลียร์อยู่
หนูนั่งคุยกันฉาก
ก็พูดเบาๆเรื่องชาวบ้านรู้ดีนัก
เบาๆ
เงียบเลยอรัญญา
พี่แล้วแสบจริงๆนะเพื่อนหนูเนี่ย
เพื่อนมึงชื่ออะไร
ไอ้บิ๊ก แล้วนี่โอ้โหจับเย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้พี่บิ๊ก
พูดถึงเรื่องใคร
ไอ้บิ๊ก
เพื่อนเหรอ
เพื่อน
อันนี้บิ๊กไหน
โคราช
แล้วเนี่ย
อยุธยา
ดีไหม
นี่ฟังนะอันนี้พูดจริงหน้าจริงจังนะ
อ่ะ
ถ้าพี่ไม่ดีนะผู้ชายบนโลกนี้มันไม่มีใครดีแล้ว
เฮ้ย ดี เยี่ยม จะไปก่อน
ไปสิ
ก็พูดมากนะ
นี่ยันตายเป็นอย่างนั้นน่ะไอ้บิ๊กอะ เป็นยันตาย
อย่า
เฮ้ย
ไปมากึกมากักอย่าไปชะงักใส่มันดิ
ก็มันพูดไอ้บิ๊กเขาก็ตกใจอ่ะ
ทำไมเราบิ๊กมีคนเดียวในโลกให้มันด่าเพื่อนมัน
กับเพื่อนมัน
เพื่อนมันช่วยบิ๊กไอ้บิ๊กโคราช
แล้วไป
นั่นแหละไม่ใช่เรา
คนละอย่างกัน
บิ๊กนี้ดี
ดียังไงอ่ะ
ดีป่ะ
ที่สุด
ไอ้บิ๊กนี้เขาดีเขาดีไม่ห่างเหิน
อ๋อดีไหม
ถึงใครจะด่าว่าบิ๊กเจ้าชู้บิ๊กอย่างงู้นอย่างนี้
ไม่จริง
บิ๊กก็เสียแค่2 ครั้ง
อืม
เสียครั้งไหนมั่ง
ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ตอนนี้อย่ามองตาอย่างนี้ดิ
เอ๊ะ
อย่ามองตาอย่างนี้
ไม่ใช่ก็มองก็พูดดีไง
อย่ามองตาอย่างนี้อย่ามองตาอย่างนี้นี่เครียดเครียดเครียดช่วยน้องด้วย
ทำไม <laughs> เปลี่ยนเรื่อง
ทำไมเมียหนี
เข้าตัวเองเลย
ทะเลาะกับเมีย
เอาอีกแล้ว
แก้วใช้เงินเก่ง
อะไรอีกอะ
จะใช้เงินเก่งนี่ใช้เงินเก่ง
แก้วใช้เงินเก่งหามาได้เท่าไหร่ไม่ได้วะ
ตายแล้ว
เมื่อเช้าเนี่ยมาเอาไป180,000
โอ้โห
ตกเที่ยงเนี่ยมาเอาไป120,000
เฮ้ย
ตกเย็นแม่งโทรมาขอ200,000 น่ะกูแม่ง
ไม่ตาย
มันขอไปเยอะขนาดนั้นมันขอไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้กูไม่เคยให้มัน
แล้วพูดทำเหี้ยอะไร
ปากไม่ว่าแต่ตีนถึง ไม่กลัว
อะไร